And the sublime skill in attack, epitomised by Dennis Bergkamp. Oh, Bergkamp, lovely turn, and a superb goal!
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tleks Channel ครับคลิปนี้นะครับเรียกว่าผมได้ประกาศไปว่าผมขอรีวิว full อาร์เซนอลที่แบบ full สุดๆนะครับแล้วก็มีคนส่งมาเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่ามันจะ full ขนาดไหนครับสำหรับอาร์เซนอล full Iconic Moment นะครับผมพร้อมไหมยังครับเดี๋ยวเราจะกดเข้าไปดูแผนแล้วว่าที่เขาจัดมา มันจะเป็นไปตามที่ต้องการหรือเปล่านะครับ1 2 3มาครับโอ้โหคุณผู้ชม นี่ครับ Iconic Moment ทั้งนั้นของอาร์เซนอลครับ เรียกว่าผมบอกได้เลยแว็บแรกที่เห็นครับสวยงามเอามากๆคือชอบมากครับแล้วผมเนี่ยเป็นแฟนปืนใหญ่ด้วยอ่ะ โอ้โหเห็นแบบนี้แล้วใจละลายครับไอดีหลักผมไม่มีนะแบบนี้ แต่คนนี้ครับโอ้โหดู GP เขา 8,973,104 นะครับดูทองของเขาครับ 4,800 ทอง ไม่ต้องสืบครับว่าตัวจริงครับ เป็น iconic อาร์เซนอลแต่ผมเนี่ยได้มีโอกาสคุยกับเขาแล้วนะครับเจ้าของรหัสเนี่ยบอกว่า เขานะครับไม่ใช่แฟนปืนใหญ่แต่เขาครับเป็นแฟนแมนยู นี่ขนาดเขาเป็นแฟนแมนยูนะครับเขามีตำนานอาร์เซนอลเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูที่สำรองก่อนละกันก่อนจะมาดูตัวของอาร์เซนอลนะครับไปดูสำรองครับนี่ฮะ เรียกว่าโคตรโหดนะครับตัวแรกเลยโรเบโตคาร์ลอสสุดจัดครับนี่ฮะกลางรับแฟรงค์ไลกาด คือสุดยอดมากนะครับฟานเบเคนเบลเออร์ตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้เนี่ยแล้วก็นี่ฮะ โยฮันครับสดสดร้อนๆครับตัวนี้เมสซี่ iconic 500 ก็มีนะครับโอ้โหฟานเชโก้ตอตติก็มา แล้วตัวนี้ครับมาโคฟันบัตเทน คือสุดจัดครับสำรองเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่สำรองโอ้โหไม่ต้องพูดยังพูดไม่จบอ่ะ ผมเปิดมาแล้วนี่คือฟีเจอร์ที่เขาเปิดไปนะครับ ไม่ต้องสืบครับว่าเขาเนี่ยเปิดแทบทุกแพ็คแน่นอนนะครับสังเกตง่ายๆนี่ฮะคาร์ลอสโซแลเนี่ย เป็นแพ็คตอนนั้นนะครับแพ็คที่แบบไม่น่าเปิดมากๆเลยคือเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้มานะครับเขาก็ยังเปิด ดูถึงความมหาเศรษฐีของเขาครับเรียกว่าทายาทบ่อนน้ำมันนะครับคนนี้เนี่ยโอ้โหฟีเจอร์เยอะมากๆครับ โอ้โหสุดจัดครับประตูนอยเออร์โอ้โหตัวนี้ลูกรักผมเลยนะ โอนาน่าก็มีนะครับแล้วนี่ฮะ Iconic Moment นะครับตอเรส2เวอร์ชัน เดอะไวยอร์กอีก เดียโก้ฟอร์ลันก็มีครับ เอลแบร์คือสุดจัดครับแล้วก็นี่ฮะเดียวเปโลของยูเวนตุสก็มาครับ แล้วก็มาราโดน่าครับก็เดี๋ยวผมขออะไรแป๊บหนึ่งนะครับไว้อะไรสัก5วิครับ1 2 3 4 5 โอเคครับ จัดไปครับ ผ่านไปครับ เบคแฮมก็มีครับ โอ้โหไลออนกิ๊กก็มานะครับพอลสโค โอ้โห แฟรงค์แลมพาร์ด ปิโลก็มี คือแบบเยอะมากนะครับ อลองโซอย่างเงี้ย คาฟูนะครับ แบ็คขวา เปาโลมานินี่กองหลัง ก็มานะครับ ประตูคาซิยาสก็มี คือแบบดีมากๆนะครับ แต่ว่าเรามาที่ iconic ของอาร์เซนอลครับ ตัวแรกก่อนเลยครับ ปีเตอร์เช็คตัวนี้นะครับ ถึงแม้จะไม่เป็น iconic ในร่างของเชลซีก็ถือว่ามีละกันสำหรับตัวนี้ครับ คือผมบอกเลยว่าโหดมากระดับนี้ผมให้ระดับแบบ เต็ม 10 นะ 9.5 ไปละกัน เพราะว่าเขาขาดทางด้านของกิลเบโตซิลวาสำหรับ iconic moment ครับ แต่ตัวอื่นเนี่ยโคตรโหดครับเดนิสเบิร์กแคมป์เนี่ย คือเป็นตัวชูโรงของแพ็คนี้เลยนะครับ และเป็นตัวที่แบบ เป็นเก่งที่สุดของอาร์เซนอลแล้วอะสำหรับ iconic นะครับ ดูค่าพลังครับ นี่คือรับการ boost มาแล้วนะครับ คือโคตรเถื่อนมากอะคือแบบ คือผมอยากได้เลยนะระดับนี้บอกตรงๆครับเดนิสเบิร์กแคมป์ครับทำเกมโคตรดีเลี้ยงบอลโคตรคล่องครับตัวนี้ ตัวต่อไปครับปีแรดละกันนะครับปีกซ้ายครับ คือสุดจัดอะนี่คือค่าพลังที่ได้รับมาแล้วนะ คือค่าพลังอาจจะไม่เวอร์ แต่ผมบอกเลยว่า ผมคนหนึ่งอะที่เป็นแฟนอาร์เซนอลครับ ผมชอบมากรหัสนี้นะครับ นี่ฮะ ลุงเบิร์ก นี่ฮะลุงเบิร์กนะครับ ปีกขวาครับ โอ้โห speed ความเร็วครับ 96 ความอึด 96 ไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็นี่ครับกลางรุกโทมัสลูซิสกี้ครับ โอ้โห เห็นแล้วแบบ ชอบมากนะครับ คลิปนี้ โอ้โห แบบใจละลายเลยนะครับ ได้มาเห็น full team ที่แบบ เป็นทีมในฝันในเกมของผมเลยนะทีมนี้นะครับ นี่ฮะวิเอร่ากองกลางที่ถ้าใครมีนะครับ บอกเลยว่าคุณเนี่ยต้องหยิบมาใช้แล้ว ตัวนี้เนี่ยโคตรโกงนะครับ ส่วนสูงเนี่ยโคตรดี 192 ครับ แล้วแบบค่าพลังนะครับ เกมรุกได้อะแล้วเกมรับครับ แน่นปัก แน่นปักอะผมบอกเลยว่าแน่นปักสำหรับวิเอร่านะครับ โอ้โห เปิดตีอีก เป็นอะไรที่ลงตัวมากๆสำหรับ 2 ตัวนี้ครับ ตัวหนึ่งสูงใหญ่ อีกตัวหนึ่งพอประมาณนะครับสำหรับเบอร์ตีแล้วเกมรับเนี่ยเอาเรื่องทั้งคู่อ่ะคิดดูนะครับ โอ้โห แคมเบลอีก กองหลังทีมชาติอังกฤษตัวนี้ ดีมากๆ แล้วเจอใน ranking อย่างบ่อยนะ แคมเบลเนี่ยบอกไว้เลย ตัวยอดนิยมได้เลยนะสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ฮะความแข็งแกร่ง แล้วเกมรับครับ แน่นมากนะครับ คือแบบ โคตรสุดอะแพ็คนี้นะครับ แล้วนี่ฮะเบียรินก็มีนะครับ ไม่เล่นนายจับมายืนแบ็กซ้ายครับ ซึ่งผมได้ถามเจ้าตัวและเจ้าของไอดีนะครับว่า สำหรับอาร์เซนอลนะ หมดไปเท่าไหร่ เขาบอกว่าหมดไปประมาณ 3,000 บาทเท่านั้น คือผมถึงกับงงว่า 3,000 บาทครับ ได้ประมาณนี้คือโคตรดวงโคตรดีอะครับ แต่เขาบอกมาว่าวิเอร่าตัวนี้เนี่ยเขาเปิดได้ฟรีนะครับ ก็ผมว่าดวงโคตรดีเลย แล้วก็เคมเบลตัวนี้ครับ ได้ตอนเปิดเซิร์ฟ คือแบบรหัสนี้สุดจัดอะ 9.5 เต็ม 10 ไปนะครับ เรียกว่าทายาทบ่อน้ำมันดูไบก็ว่าได้สำหรับคนนี้นะครับผม เรียกว่าโคตรสุดครับสำหรับคลิปนี้ เอาเป็นว่าคลิปนี้ครับ ใครที่ชอบใจรีวิวรหัสแบบนี้ครับ ฝากคนละ1ไลค์แล้วก็1 Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม คลิปหน้าผมให้เลือกแล้วกันแมนยูหรือบาร์ซ่านะครับ2ทีมนี้เท่านั้น เพราะว่า 2 ทีมนี้เนี่ยมันมี iconic moment ที่เยอะพอสมควรนะครับ ทั้งแมนยูแล้วก็บาร์ซ่าเลยนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ทายาทเศรษฐีดูไบนะครับผม